ยอมแล้ว เจนนี่ปาหนันสวยสะพรึง ลุคนี้งานดีระดับอินเตอร์ ผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่งานนี้เหล่าบรรดาซุปตาร์ต่างแต่งองค์ทรงเครื่องมาประชันความสวยความเป๊ะความปังอลังการเต็มสิบแบบไม่มีใครยอมใคร สวยสับระดับอินเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงดารามากความสามารถอย่างเจนนี่ปาหนันที่ต้องบอกเลยว่าว้าวมาก เมื่อได้เห็นเจ้าตัวสลัดคราบสายฮามาในลุคเรียบหรูดูดีเซ็กซี่สุดพลัง กับเดทขาวแหวกเว้าอวดหุ่นทั้งท่อนบนท่อนล่าง ตัดกับผิวสีแทน ส่วนเรื่อง inner ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะเกินร้อยในทุกๆช็อต สวยคมสมดีกรีเซ็กซี่ตัวท็อป ขณะที่เพื่อนพี่น้องดารายังต้องเข้ามาคอมเมนต์ยอมในความแซ่บความเผ็ดนี้ ที่ดูแล้วมันเกินต้านจริงๆค่ะ